สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ ใบไม้ครับผม ครับ สนูใบหวายใบโตสิบหกมิล ครับ หวายน้ำผึ้งนะครับเต็มที่แล้วครับ เก็บสองมือครับใบนี้ <laughs> ว่าสีเหลียว นะครับ ครับผม ครับ สำหรับธนูใบนี้นะครับ เป็นขนาดใบความหนาความกว้างอยู่ที่สิบหกมิล นี่ครับ ธนูใบหวายขั้นร้อยเจ็ดสิบครับ อ่าหวายที่เฮ็ดนะครับตัวนี้เป็นหวายเนื้อแข็งครับ เนื้อแข็งก็จะเปลี่ยนเฮ็ดเฮ็ดยากนะครับก็คือหวายเนื้ออ่อนนะครับเนาะ ครับแต่งเสียงก็ยากครับผมก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ เต็มที่แล้วครับกว่าสิได้กว่าที่ได้มาเฮ็ดสองมือครับ ครับ ใบหนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า มิลครับ ศูนย์จุดแปด มิลครึ่งประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดแปด มิล โดยประมาณเนาะครับเนาะครับ แน่นอนที่ใส่เฮ็ดเฮ็ดเข้านะครับตรงนี้ต้องเป็นตาตาเรือใบเท่านั้นนะครับเบอร์สิบห้าครับ ค่ายออกเป็นเศษน้อยๆครับมือนี่บ่เป็นในมือเลย ครับนี่ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ สำหรับธนูใบหวายครับ ครับโอเคครับสำหรับใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในเด้อครับในการถ่ายทำคลิปนี้ และในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปครับผมครับ นี่ครับลั่นทงแน่นอนครับใบนี้ครับขอแค่เก็บรักษาไว้ดีๆครับใบตรงครับบ่มีคดครับใบตรง ครับเจอกันไหมครับคลิปหน้าครับคลิปนี้เนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขออนุญาตอำลาได้สนูใบหวายใบโตสิบหกมิลขั้นร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเอามาให้พี่น้องได้ฟังกันครับ โอเคครับสวัสดีครับ